แค่เปลี่ยนรสอาหาร แค่เปลี่ยนรสอาหารจริงๆนะ อาหารใช้ยี่ห้อเดิมเลยค่ะ ก็ท้องเสียกันแล้ว สามารถทานตัวนี้เอาไว้ได้นะคะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้น ย่อยโปรตีนไปใช้ในร่างกายได้ดีขึ้นค่ะ เป็นผงกุ้งแท้ๆค่ะ เป็นผงกุ้งธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ได้ใช้ flavor นะคะ ไม่ได้มีแป้ง ไม่มีสารกันเสีย ไม่ได้เติมน้ำตาล หรือว่าเติมแต่งกลิ่นอะไรเลยค่ะ เสริมภูมิด้วยเบต้ากลูแคนนะคะ แล้วก็โปรไบโอติกเนี่ย 2-3 เท่าเลยเนี่ย ก็เราก็ต้องให้ตัวนี้ค่ะ เขาทานทุกวันเลยกับอาหารนะคะ ทานแล้วเขาก็ไม่เครียดนะ เพราะว่าไม่ได้บังคับให้เขาทาน ก็คือมันหอมอร่อยอ่ะ เขาก็ทาน ภูมิจะขึ้นดี แปลว่าจะต้องมีสารอาหารเนี่ยอยู่ในร่างกายอย่างเพียงพอ Pinkpawpal ของเราเนี่ยเราทำให้ลูกเราทานเองนะคะ แมวเราอะตัวหลักล้านเนาะ ถ้าเราแบบ ทำมาไม่ดี มีโซเดียมเยอะหรืออะไรเงี้ย ก็จะทำให้เขาแบบเจ็บป่วยง่าย
ลองแล้วค่ะ ตัวนี้ซื้อมาจากงาน Pet Expo นะคะ คือที่บ้านเลี้ยงแมวหลายตัวค่ะ อย่างน้องคนนี้ค่ะ ก็มักจะชอบอ้วกกลางดึกนะคะ อ้วกประจำเลยค่ะ ตื่นมาก็ต้องเก็บอ้วก ตอนนี้ก็คือน้องหยุดอ้วก หยุดปัญหาก้อนขนแล้วค่ะ ส่วนน้องคนนี้ค่ะ ก็จะท้องเสียตลอดเวลา <laughs> แล้วน้องขนยาวด้วยค่ะ ก็จะอึเลอะเลอะเทอะมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือกินตัวนี้แล้วน้องหาย น้องอึเป็นก้อนค่ะ ก็ชีวิตดีค่ะ happy มากๆค่ะ ติดใจ ติดใจมากๆเลยค่ะ
สั่งซื้อได้นะคะที่แอปส้มแอปดำนะคะ แล้วก็แอปฟ้าได้แล้วนะคะ ตอนนี้คือกดเข้ามาเนี่ยสต็อกแน่นรัวๆเลยค่ะ